รายวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 3 ครูผู้สอน ครูปรวรรณ เชียงเลี่ยงกูล หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 ประชาธิปไตย 1. เรื่องกระบวนการประชาธิปไตย จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนบอกหน้าที่ที่สมาชิกโรงเรียนและชุมชนพึงปฏิบัติได้ 2. เพื่อให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการทำงานกลุ่ม ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของประชาธิปไตยกันดีกว่าค่ะ ประชาธิปไตยมี2ความหมายได้แก่ 1. ความหมายด้านการปกครอง 2. ความหมายด้านการดำเนินชีวิต ความหมายด้านการปกครอง เป็นระบอบการปกครองที่ยึดเสียงส่วนใหญ่เป็นหลัก โดยมีรากฐานจากสิทธิ เสรีภาพและหน้าที่ค่ะ ซึ่งสิทธิคืออำนาจอันชอบธรรมที่บุคคลมีอำนาจตามกฎหมายรับรองการกระทำใดๆโดยสุจริตอย่างอิสระ แต่ต้องไม่กระทบกับสิทธิของผู้อื่นนะคะ เช่น สิทธิในการได้รับข้อมูลข่าวสาร หรือสิทธิในการซื้อขายสินค้าและบริการโดยไม่ผิดกฎหมายค่ะ ส่วนเสรีภาพนะคะ ก็คือการกระทำใดๆนะคะ ตามปรารถนา โดยไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น และไม่ขัดต่อกฎระเบียบและกฎหมายค่ะ เช่น เสรีภาพในการพูดและเสรีภาพในการนับถือศาสนา และหน้าที่นะคะ หมายถึงการกระทำที่กฎหมายกำหนดหรือว่างดให้กระทำค่ะ เช่น หน้าที่ในการเคารพและปฏิบัติตามกฎหมาย หรือว่าหน้าที่ในการรับเข้าศึกษาภาคบังคับ และหน้าที่ในการใช้สิทธิเลือกตั้งโดยสุจริตค่ะ และหลักการประชาธิปไตยนะคะ ได้แก่ 1. ความเสมอภาค 2. การมีส่วนร่วมโดยบทบาทและหน้าที่ 3. การเคารพการแสดงความคิดเห็นของผู้อื่น 4. การอยู่ร่วมกันและยอมรับกฎกติกาของเสียงส่วนใหญ่ค่ะ และความหมายด้านการดำเนินชีวิต เป็นการดำเนินชีวิตที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในสังคมค่ะ เช่น การแสดงความคิดเห็นและการตัดสินใจโดยใช้เหตุผล การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และการเคารพกฎเกณฑ์ของสังคม ร่วมกันรับผิดชอบค่ะ และบทบาทหน้าที่ของการเป็นสมาชิกชุมชนนะคะ คือการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชน การดูแลช่วยรักษาสมบัติและสิ่งแวดล้อมของสาธารณสมบัตินะคะ รวมถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของชุมชนด้วยค่ะ รวมถึงการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ตามกระบวนการประชาธิปไตยเลยค่ะ 2. เรื่องการออกเสียงโดยตรงและการเลือกตัวแทนออกเสียงในชั้นเรียน จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนอธิบายการออกเสียงโดยตรง และการเลือกตัวแทนออกเสียงได้ 2. เพื่อให้นักเรียนวิเคราะห์ข้อดีหรือข้อเสียของการออกเสียงโดยตรง และการเลือกตัวแทนออกเสียงได้ การออกเสียงโดยตรงและการเลือกตัวแทนออกเสียง เป็นการมีส่วนร่วมของสมาชิกประชาธิปไตย ที่มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นหรือตัดสินใจค่ะ การออกเสียงโดยตรง ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น มีการตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งด้วยตนเอง และยึดเสียงข้างมากเป็นหลักในการตัดสินใจค่ะ รวมถึงการรับฟังความคิดเห็นของเสียงข้างน้อยด้วยค่ะ การเลือกตัวแทนในการออกเสียง เป็นการเลือกตัวแทนในการตัดสินใจแทน เนื่องจากสมาชิกมีจำนวนมาก เช่น การเลือกตัวแทนจากสมาชิกแต่ละห้องเรียน เป็นตัวแทนในการประชุมร่วมกับห้องเรียนอื่นๆค่ะ 3. เรื่องความแตกต่างของการออกเสียงโดยตรงกับการเลือกตัวแทนออกเสียง มีจุดประสงค์การเรียนรู้ได้แก่ 1. เพื่อให้นักเรียนวิเคราะห์ความแตกต่างของการออกเสียงโดยตรง และการเลือกตัวแทนการออกเสียงได้ 2. เพื่อให้นักเรียนเสนอวิธีการเลือกตัวแทนได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ความแตกต่างของการออกเสียงโดยตรง และการเลือกตัวแทนการออกเสียง การออกเสียงโดยตรง เป็นการตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานความคิดของตนเอง แต่การเลือกตัวแทนการออกเสียง เป็นการตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานและความคิดของตัวแทน การออกเสียงโดยตรงใช้ได้ดีกับกลุ่มจำนวนคนน้อย แต่การเลือกตัวแทนการออกเสียงใช้ได้ดีกับกลุ่มจำนวนคนมาก และการออกเสียงโดยตรง ทุกคนต้องรับผิดชอบในการตัดสินใจของตนเอง แต่การเลือกตัวแทนในการออกเสียง ตัวแทนจะรักษาผลประโยชน์ของสมาชิกไว้ค่ะ 4. เรื่องการเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียนและโรงเรียน มีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ค่ะ 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียนและโรงเรียนได้ 2. เพื่อให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการทำงานกลุ่ม ซึ่งบุคคลและกลุ่มที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียน ได้แก่ 1. ครูประจำชั้น ซึ่งมีหน้าที่ดูแลและให้ความช่วยเหลือแก่สมาชิกนักเรียนที่ได้รับมอบหมาย 2. หัวหน้าชั้นเรียนมีหน้าที่เชื่อมโยงประสานงานระหว่างครูประจำชั้น หรือครูที่สอนประจำรายวิชาต่างๆ และสมาชิกภายในชั้นเรียน และ 3. สมาชิกในชั้นเรียนมีหน้าที่ปฏิบัติตามภายใต้กรอบการตัดสินใจของสมาชิกในชั้นเรียนตามกระบวนการประชาธิปไตยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียน เช่น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้น มีการจัดทำเวรการทำความสะอาดชั้นเรียน และนักเรียนมีระเบียบวินัยมากยิ่งขึ้น บุคคลและกลุ่มที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในโรงเรียนได้แก่ 1. ครู มีหน้าที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้และอบรมสั่งสอนนักเรียน 2. นักเรียนมีหน้าที่เรียนหนังสือและเชื่อฟังคำสั่งสอนของครู 3. ประธานและคณะกรรมการนักเรียน มีหน้าที่รับผิดชอบงานบริหารงานของโรงเรียน ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโรงเรียน เช่น โรงเรียนมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาศิลปวัฒนธรรมในท้องถิ่น และนักเรียนในชั้นต่างๆ มีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน 5. เรื่องการเปลี่ยนแปลงในชุมชน มีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนอธิบายองค์ประกอบที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในชุมชนได้ 2. เพื่อให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการทำงานกลุ่ม ซึ่งบุคคลและกลุ่มที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในชุมชน ได้แก่ ผู้นำชุมชนและสมาชิกในชุมชน โดยบทบาทหน้าที่ของผู้นำชุมชน ได้แก่ 1. ผู้ใหญ่บ้าน มีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในชุมชน และให้ความช่วยเหลือสมาชิกในหมู่บ้าน รวมถึงการพัฒนาหมู่บ้านให้มีความเจริญและเข้มแข็ง 2. กำนัน มีหน้าที่ในการดูแลรับผิดชอบงานต่างๆ ภายในชุมชน และติดต่อประสานงานกับอำเภอ 3. นายกองค์การบริหารส่วนตำบล มีหน้าที่พัฒนาพื้นที่ในตำบลให้มีความเจริญ ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในตำบล และรับเรื่องร้องเรียนต่างๆ จากชาวบ้านภายในตำบล ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชุมชน เช่น เกิดความรักและความสามัคคีในชุมชน ความเป็นอยู่ของคนในชุมชนอยู่ดีกินดี และชุมชนเกิดความเจริญก้าวหน้า ดังนั้นการตัดสินใจร่วมกันของบุคคลและกลุ่มบุคคลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ที่เกิดประโยชน์ต่อชุมชน ถ้าสมาชิกทุกคนในชุมชนมีความสามัคคี เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก ก็จะทำให้ชุมชนมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น